I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
อืมลืมอะไรอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้เข้าขวดเลย
ว้าว
ได้คลิปแน่นอนอันเนี้ย
มีหน้า
คน เลยไหม รีบแล้วอะ
สะกิดก่อนแล้วกัน
คนเล่นลำแล้วคนเล่นลำแล้วคนเล่นล
ทำไมเสียงเบาอย่างวะ
ำมัน
ฮะ เฮ้ยวีแลกเห็นละโคตรเจ็บ
คนลำแล้วคนเล่น
สวย ไหวเปล่า
เข้า แล้วมันเข้าไปแล้ว
ถอยนะเว้ย มันลำแตกแล้ว
ทำไมแรงจังวะ
สะกิดไว้ดิระวังรวบนะ
เข้าดีเข้าดี
ตีไป เล่นได้ปะ มันยังไม่เห็นนะมันยังไม่เห็น เวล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  โดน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 เฮ้ยฟิกละฟิกละฟิกละ เฮ้ยไม่ไกลยังวะ พี่ลารวบนะเพื่อน โอ้เวลรอดเหรอเฮ้ยระวังเด้อระวังเด้อ สวยสวยค่ะเลย นี่นี่นี่สวย เวลกลับบ้านปะน่าจะได้มังกรนะ เฮ้ย ไม่ถึง
เฮ้ยหิวหรือเปล่าฟอเรน
อยู่นะ
มันเนี่ย ไปกลางสองกลางสอง
มันใส่ปะน่ะ คลิปก่อนคลิปก่อนคลิปก่อน สวย ตีไปดิ ดีแหลกกลางนะกลางสอง ตีไปดิ เยอะมากเยอะมากรอดปะ มันตีไปแล้วนะ30 วิอ่ะ ลองมันมีได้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  กลับนะ โอ้ แตกวะ เอาไม่มีบิน มันสวนนั้นอ่ะ โอ้ยกลางวง แตกวะ บนเยอะไหม
กันเลนด้วยกัน
โอ้โห กีฬาหาย นี่ไงไปกลางละ มันต้องเล่นแดงต่ออะ เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยฟิกฟิกฟิกคุมละคุมละคุมละ
บ้าป่า
แตกน่ะ กีฬาหายนะ เฮ้ยไม่น่าว่ะ ตีไปดิ กีฬากีฬาเรามันกีฬา แตกว่ะ
พ่อดูหลัง
เร็วฟิกแล้วนะ แตกไหมเพื่อน สวยสวยสวย ล้างแล้วล้างแล้ว เฮ้ย สั้นเกิน ระวังคีล่านะกลางอ่ะ มันกลับล่างว่ะเฮ้ยแตกปะ โดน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  ไม่ทัน
อีกนิดเดียว วิร่างแตกวะนี่
ไม่น่าไปละไม่น่าไปละ จะกินได้เหรอนะ ยังไม่มีล้างนะ เล่นคีบก่อนเล่นคีบพอแล้วก็ ล่างแต่วะยืนได้ปะวะ ไม่น่าตัวเดียวนะ เวล เอาไหม มีล้างล้างแล้ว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  แตกไหมสวยสวยสวย เอ้ยตัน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  คีร่าคีร่าอยู่นี่คีร่าอยู่นี่ ต้องถอยต้องถอยวะไม่มีเลือดอะ เฮ้ยมันกลางโล่ระวังนะ ได้ปะเฮ้ยคีร่าอยู่นี่ คีร่าคีร่าคีร่าระวังคีร่าหลังนะคีร่าหลัง โอ้โหดีหลัก แตกปะ สวยอยู่
กลางเยอะนะ
ฟอเรนพุ่มนี้ปะ ไม่หาย นี่ตายละ
บนออก
เอาซ้าย
พิล่าอยู่ล่างพิล่า
เฮ้ยระวังระวังระวัง เอาล้างมา คีบก่อนไหมคีบก่อนไหม เฮ้ยไปโอเวลจะมาเวลจะมาเวลจะมา โดนนะโดนนะโดนนะโดนไมโอนะ เล่นไมโอได้ปะสวยสวย ดีดักดีดักดีดักหลัง โดนโดนโดน สวย คีร่าหายระวังนะคีร่าหาย นี่แต่วะ คีร่าอันตีหมดแล้วนะ ไม่ได้ปะ มีล้างมีล้างเพื่อนมีล้างมีล้าง มันต้องมันถอยแล้วมันถอยบนอ่ะทีมังกรนะ กิ้งเลยกิ้งเลย ไม่น่าเติมไม่น่าเติม บนสามอ่ะ คิดได้อยู่นะ
เฮ้ยได้ได้ได้
ไปเล่นบนวะได้กลางมะ คีร่า เฮ้ยคีร่าไปแล้วคีร่าไปล่าง เล่นได้ปะวะ ถอยวะ กลับกันบนก่อน ร้อยไม่ได้ไปไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปนะ มันเล่นว่ะ เนี่ยไปหาโจละ เฮ้ย
เอ้ยรอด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 
มันเห็นมันเห็น
โจ๊กกลับเลยโจ๊กกลับเลย
โอ้โหแม่
โอ้โหเหี้ย สุดยอดเลยว่ะ
กันได้วะ ก็ล้างก็ล้างแล้วนะ มันก็ล้างมาแล้ว พอแล้วพอแล้ว ถอยได้ปะวะ
เอ้ย
ถอยได้ปะ แล้วแต่
Defeated.
มันตี5 วิว่ะ เอาขีดด้วยขีดด้วยปะขีดได้ปะ ไอ้ตันสามตันสามตันสามนะตันสาม อยากโดนอยากโดน เฮ้ยสวยนะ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 เล่นนี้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  สี่ตัวว่ะ เวลตัวเดียวอ่ะ ตีไปก่อนตีไปก่อนดันกลางให้
ไม่รู้หาย
สวย มาเล่นมาวะ ถอยได้ถอยได้ถอยได้รับอยู่รับอยู่
อุ้ยท่าหนึ่งท่าหนึ่ง
โอ้โห กลาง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 สองตัว มันน่าโดดน่าตายอยู่ว่ะ รอมันห้าวก่อน
คีร่าแม่งเกิดอยู่ตัวเดียวไอ้เหี้ย
มังกรน่าจะแตกอะมั้ง
พอเล่นไวโอมัน
ฟเรน บนสอง
ป่าหาย
คีร่าหายนะคีร่าหายนะ แตกปะ
ดีแลกดีแลก
กลางสามกลางสามเฮ้ยเราต้องกลับเราต้องกลับว่ะคีมันดัน เฮ้ยคีร่าอยู่นี่นะ เฮ้ยคีร่า skill สองแล้ว เล่นนะเล่นมาเล่นมา เฮ้ยอยู่นี่นะ คนเราเยอะกว่าคนเราเยอะกว่าไม่มีแทงค์ด้วยฝั่งนั้น
ไปไปไปเข้าไป
เฮ้ยเวลกิ้ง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  เวลฟิกแล้วเวลฟิกเล่นได้ปะ เฮ้ย ตัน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  มีล้างนะมีล้างเฮ้ยฟเรนฟเรน
ไป
สโลแล้ว ต้องดันกลางว่ะระวังสวนนะ
อย่าแล้ว
เยี่ยทันวะ กลาง
เอ้ยเดี๋ยวกูเดินตามหน่อยดิเป็นตัวเนี้ย
คีร่าคีร่า คีร่าหาย
เดี๋ยวไม่เล่นเลย
อืม
เฮ้ยพี่คีร่าหาย
เออ โจ๊กตีบนนะปะ
เฮ้ยคีร่ามามา ถอยกันปะ ตั้งหลักกัน
เออ damage ไม่พอว่ะ
เราตัดกลางให้ปะ
ลุมมันได้ปะวะ
แพนด้าโดดแพนด้าโดด
เฮ้ย แตกปะน่ะเฮ้ย skill หนึ่งมัน ไม่น่าไปว่ะล้างแล้วเพื่อน รอรอรอใหม่รอใหม่ เคลียร์ dark ปะวะ
มันน่าจะเปิดดาร์กว่ะเมื่อกี้
ป่ามันอยู่ล่าง
มันเล่นมังกรมา มันคนมันน้อยกว่านะเว้ย เฮ้ยฟอเรนครึ่งหลอด สวยสวยสวย เฮ้ยมันได้ dark เอาดิเอามังกรมังกรแทนมา สวย
กลางเข้า
นี่แหละ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีล้างไม่มีล้างว่ะ
เยอะนะเยอะ
เอากลางกลางอ่ะเฮ้ยคีร่ามันกลับ
โอ้ยอยากปี
มันจะจัดไว้บนมั้งวะ โดดใส่ไวโออะ ซ้ายซ้ายคนหนึ่งไหมซ้ายคนหนึ่ง เอ้ยเอ้ยลุมนี้ลุมนี้ลุมนี้ เฮ้ยเดินนี่มันเดินนี่ พุ่มนะ เฮ้ย มันเหลี่ยมว่ะเอาดิ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยล้างล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว โอ้คนน้อยกว่าคนน้อยกว่าคนน้อยกว่า
เฮ้ยกลางโดน
คีล่ากลับบัว เฮ้ยเวลฟิกเวลฟิกเวลฟิก รอมั่วรอมั่ว
เฮ้ยคีล่าคีล่า
เฮ้ย เบิร์ดแม่งดิ
เฮ้ยล็อกล็อกล็อก
เฮ้ยแตกแตกเล่นดิเล่นเล่นเล่นเวลไม่ฟิกเวลไม่ฟิก เอาเวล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 หลังเวลหลัง สวยดึงแล้วดึงแล้ว เล่นดิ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 ฟอเรนฟอเรนฟอเรน
ไปจบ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 
ฟอเรนโดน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  สวยสวยเพื่อนสวย
กลางมากลางมากลางมา
จบกลางจบกลางจบกลาง ตึงจัด
ไปนะกลางไป
เมียนตีเมียนตีมีล้างเนี่ยเล่นดิ เอามัน สวย
จบจบจบ
จีจีดิ เอาตีเลยตีเลย โอ้โห เรียบร้อย
โอ้ สวย
เอาเรื่องแน่ตานะ
อย่างตึง
เอ็มด้วย
เฮ้ยอีกดาวเดียวคอนว่ะ
<laughs> ตกแล้วเหรอ
ตกแล้วตกแล้ว
โอ้น่าสงสาร
โคตรเฟี้ยวอ่ะ โอ้โรมนัมเบอร์วัน
<laughs> เหรียญทองด้วย